เห็นแผลยังเสียวแทนกระแตอาสยามล้มคางเหวอะที่เวนิสนอนตัวชาเลือดเต็มเจอว่าเอาคอนเทนต์ถามใช้อะไรคิดจากกรณีลูกทุ่งสาวสุดแซ่บกระแตอาสยามโพสต์คลิปเกิดอุบัติเหตุจนคางแตกแผลลึกน่ากลัวเลยว่าคลิปเหตุการณ์ล้มคางแตกเย็บไปห้าเข็มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลายคนถามไปทำยังไงถึงล้มคลิปนี้ถ่ายไว้ตอนกำลังรีวิวลิฟต์พอดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขออภัยภาพอาจจะน่ากลัวไปหน่อยนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วเพิ่งบินมาถึงเวนิสวันแรกแต่งหน้าผมพร้อมชุดเต็มมากกำลังจะลงไปถ่ายรูปล่องเรืออะแต่สะดุดล้มเอาคางไปเจาะกับหัวโคมไฟในห้องฉึกฉันนอนตัวชาเลยภาวนาขอให้แค่ถลอกแต่ โอ เอ็ม จี แผลมันลึกมากเนื้อเปิดเลือดเต็มคางเลยและฉันก็ปล่อยโฮทำไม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  อะไม่เป็นไรจะถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์เนาะจากหนักเป็นเบา จะได้พ้นจากสิ่งอันตรายทั้งปวงและหลังจากนี้ฉันจะมีแต่ความปังอลังแบบฉุดไม่อยู่เออ ให้พลังใจตัวเองเว่อร์เว่อร์จริงๆกูเครียดอยู่ดอกจันปอลอภาพย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนที่ลื่นล้มฟาดขอบสระเย็บหน้าแข้งไปสิบเจ็ดเข็มอ่ะแต่พอหลังจากนั้นชีวิตมันดีขึ้นแบบเยอะมากกบกอเลยนะเว้ย เอาจริงๆคือจะต้องระวังตัวเองให้มากกว่านี้เนาะและอยากขอบคุณทุกๆคำห่วงใยที่มอบให้นะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ็บแผลมากให้ตายเถอะแต่นี่ใจสู้มาก มาถึงเวนิสแล้วก็ต้องถ่ายรูปหน่อยแหละเนาะถ่ายแบบมีผ้าก๊อซติดคางนี่แหละแต่ล่าสุดเจอคอมเมนต์ที่ทำเอาสาวกระแตต้องออกมาโพสต์ฟาดแรงหลังล้มเจ็บตัวแล้วยังถูกหาว่าทำคอนเทนต์พลร้อมถามกลับว่าฉันล้มคางเหวอะขนาดนี้ยังมีคนเม้นบอกว่าฉันถ่ายคลิปเอาคอนเทนต์ ว่าคางแตกเอากระแส ฮะใช้อะไรคิดอะคุณว่าคนพวกนี้เขาใช้ชีวิตยังไงนะ